ย้อนไปในสมัยก่อนครับ สมัยที่มิกเซอร์มันยังมีแค่แบบมิกเซอร์อนาล็อกมีแค่ EQ 3 band นะครับ ไม่มีคอมเพรสเซอร์ไม่มี gate ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ วิธีที่เราจะใช้ gate กับคอมเพรสเซอร์ต้องทำยังไง ก็ต้อง insert ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะมี rack อยู่ข้างนอก เรามีมิกเซอร์ตัวหนึ่งและถ้าเกิดเราจะใช้คอมเพรสเซอร์ใช่ไหมเราก็จะต้องส่งสัญญาณออกจาก mix เนี่ยไปเข้าที่คอมเพรสเซอร์ก่อน เสร็จปุ๊บสัญญาณที่ผ่านการคอมเพรสเซอร์แล้ว มันก็จะกลับมาที่ mix อันเนี้ยเขาเรียกว่าการ insert นะครับพอมาอยู่ในยุคดิจิตอลมันใช้หลักการคล้ายกันเลยครับผม ก็คือสัญญาณจาก mix ส่งไปที่เปลี่ยนจากคอมเพรสเซอร์ตรงนี้กลายเป็น PC หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราที่รันโปรแกรม Super Rack Performer อยู่ ไอคอมเนี้ยมันรันโปรแกรม Super Rack Performer อยู่ใช่ไหม เราก็สามารถเรียก plugin ของ Waves เนี่ยขึ้นมาบนโปรแกรมได้ สัญญาณที่ผ่านการ process แล้วนะครับ ผ่านการคอมเพรสเซอร์ผ่านพวก plugin อะไรต่างๆ มันก็จะถูกส่งกลับมาที่ mix เหมือนเดิมใช้วิธีการเดียวกันเลย โดย